เคยสงสัยกันไหมครับว่าในแอมป์หลอดแพงๆหัวละเป็นแสนเนี่ยข้างในมันเป็นยังไง แบบนี้ครับ อื้อหือสวยเนาะวันนี้อยู่กับคุณเบนซ์ดาเพนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเบนซ์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เอาแอมป์มา check up นะครับ ก็เลยได้เห็นข้างในว่าแบบสวยเนาะคือมันมีความรกอยู่นะ แต่มันก็ยังมีความสวยงาม
อ่ ใช่ครับ น่าจะเป็น circuit ที่ hand wire
ครับ
ทำแบบใช้คนบิวขึ้นมา แต่ว่าก็จะเป็น hand wire กึ่งแบบ semi ก็คือมี PCB ด้วย
ครับ ก็อย่างเช่น
เป็นกึ่งแบบ point to point จริง แต่ว่ามี PCB ที่เป็นลายทองแดงลงอุปกรณ์ด้วยมือทั้งหมด
เนี่ย ไอ้คำว่า hand wire ก็คือใช้เชื่อมมือหมายความว่าแต่ละจุดที่มันบัดกรีต่อกันอย่างเงี้ย ก็เอามือ
ถูกต้องครับใช่ใช่
จิ้มเป็นจุดๆไปเลย
เป็นคนสร้าง
ครับ
คล้ายๆว่าใช้คนในการบิวแอมเนี้ยขึ้นมาเนี่ยแหละครับ
ตรงนี้นี่ประทับใจมากก็ดูเป็นขยุมขยุม
อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ toggle switch ที่เป็น voicing ของเขาเพิ่มย่าน
ครับ
high
อืม
ย่านกลางหรือว่าgain structure ของตัวนี้
ครับ
มันก็จะเป็นแบบเป็น Marshall แบบ monster อะ
มัวแล้ว
มอนแล้ว
มัวแล้ว
modify แล้วถูกต้องใช่
ครับจริงๆ basic ก็คือมันเป็นแอมป์3 channel แหละ อันนี้ channel clean แล้วก็จะมีแบบ channel drive อีก2 channel แต่ละ channel ก็มี toggle เยอะแยะใช่ไหมครับ
ปรับได้กว้าง
เพราะสัญญาณกีตาร์เข้ามาเข้านี่ตรงนี้
มากกว่าเดิม ถูกต้องครับเข้ามา
แล้วมันก็จะเข้าภาคไหนก่อนครับคุณเบน
มันก็จะวิ่งวิ่งเข้ามาที่วงจรpreamp ของตัววงจรหลอดแรกก่อนใช่ไหม
ครับ อ๋อ นี่หลอดอยู่ตรงนี้
หลอดน่าจะเป็น section นี้ครับ V1
ครับมันก็จะมาน่าจะเข้าพวก part EQ
ใช่ครับก็จะเป็นพวก section ของ EQ ต่าง
พวก Marshall เป็น post gain EQ เนาะ
ๆ
EQ อยู่หลัง preamp ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ preamp มาก่อนนะ
โอเค เข้าวงจรขยายก่อนหลอดแล้วเข้า
ใช่ครับ
EQ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็มาเป็น
เสร็จแล้วก็น่าจะเข้าไปที่ Effect Loop
Effect Loop ใช่ครับ
แล้วก็กลับมาที่ภาค power amp ก็คือแถวๆตรงนี้
ภาค Power Amp ใช่แถวๆนี้ครับ ใช่
power ก็จะออกไปที่ตัวตรงนี้เนาะ output ไปยัง
ใช่ครับ
speaker cabinet
Output ใช่ก็จะเป็น
ครับ
ภาคขยายที่ Output Transformer ตัวนี้ครับ
อืม
เป็นตัวที่ทำให้แอมมันมีความดัง
ครับ
อันนี้
อันนี้ขาเข้า
power อันนี้ฟิลเตอร์สำหรับไฟกรองกระแสไฟจ่ายวงจรทั้งหมดในแอมครับ
แอมป์แพงๆครับ มันแพงหนึ่งคือวัตถุดิบดี แล้วก็ออกแบบดีและแถมต้องใช้คนทำด้วย
ครับ ใช่ถูกต้องนะใช้แรงงานคนใช้งานฝีมือ
แล้วก็ต้องเป็นช่างที่เก่งประมาณหนึ่งเนาะแล้วตัวหนึ่งทำกี่ชั่วโมงก็คูณด้วยจำนวนชั่วโมงที่ทำเข้าไปนะครับ
ใช่ครับ ประมาณนึงใช่ครับ ใช่ครับใช่เพราะว่าผมว่าการ
มันคือต้นทุนของแอมป์แพงๆ
build amp แบบประมาณนี้ผมว่าก็ใช้ชั่วโมงในการทำน่าจะค่อนข้างนาน
ขอบคุณครับคุณเบนซ์ตอนนี้
ขอบคุณครับ
ติดต่อดาเพจได้ทางไหนบ้างครับ
ครับ ก็ทางช่องทางเฟซบุ๊กก็ได้ครับหรือว่าเพจก็จะพิมพ์ก็จะขึ้นเลยครับ
อะไรครับ โอเคครับ
ใช่ครับผม